สิไปสิ ไปสิ
ร้อน
แพ้ไอ้ดิมร้อนเหรอ
เดิน
ดิมแบกที่เอดิ
เดิน เออ
ร้อนหรอกลองแบกดิ
โอ้ยตายตาย
จิมมี่เร็วๆเดี๋ยวผิวเสียหมด
โหแขนออกให้หนูไปจ่ายตังค์มาตั้งหลายพันนะฉีดผิวเนี่ย
มึงเดินโยกมึงล่อออกโค้งเลย หลบไปโค้งไม่ได้ ขนาดนั้นเลยเหรอหนักคนเดียวอะ
เป็นไงบรรยากาศ
หอย
ก็เหมือนแค่เหมือนใช่ แต่ที่ตัวเอง
ผมไม่ทำแกตกน้ำมา
อุ้ยของเล่นของเล่น ถ้าหนูหายไปก็บอกหาหนูด้วยนะ
เดินมันสันเหล็กเป็นหลักดิมันมีเหล็กให้เดินเหยียบอยู่บนเหล็กก็ได้
ถ่ายรูปอยู่
เหรอเนี่ยเหล็กพวกนี้มันเหยียบได้ไม่ต้องกลัว วันนั้นดูในรูปเดี๋ยวไม่เหมือนในรูปนะกลับเลย
ฮะ โอ้
เดี๋ยวไม่เหมือนในรูปนะ นี่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ มีอะไรกับเอมั้งเนี่ยมันเดินติดติดกัน โอ้โห ฮะ
แล้วล่มก็ไม่เอามาหรอก
มันบังเงามึงอะมันเอาเงาบังอะ กูหลบก่อนไม่ไหววะ มา
เราทำไมอ่ะ
กูแบกให้มา ถือนี่ไป ปล่อย
ถ่ายอะไรเนี่ยเอาหนูเปลี่ยน โทรศัพท์เปลี่ยนไป
โอ๊ยมาเร็วเร็วเร็วป้า
หนูไปฉีดวิตามินมาตั้งหลาย
สามร้อยเหรอ
โอ้ยวิวสวยดีไม่มีใครมาเล่นเลยตอนเนี้ย
หนูได้
นี่ใครนะ
ยัง
บอกว่าจะไปอาบน้ำมัน เอาละ
เขาเดินกันไป
ร้อนเลย
ยัง
แต่พวกนี้ทำได้
ร้อนสุด
ต้องไปทำครั้งใหญ่
แต่ว่า
ๆของเล่นของเล่น
เราต้องวิ่งเลย
พี่ดูแดดดิ
ไม่มีแรงวิ่งกับกู เบิร์ดแรง เวลาเข้าหน้า แต่ว่าถ้าโดนแดด
พี่ดูแดดดิเนี่ย
แล้วยิ่งมันไม่สวยอยู่แล้วด้วย
สวยก็แดด
แดดดีจริงๆ
แย่บอกว่ายิ่งคนยิ่งไม่สวยอยู่
ดู แม่งภาระชิบหาย
อุ๊ย อ้าวแล้วทำไมเขาไม่เอาอันนี้ไปด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อเปล่าลืมนะเมื่อกี้ไม่ได้แบกเขาไป
อืม
แต่ถ้าไม่มีไอ้บินก็ร้อนอ่ะเนี่ย
โอ้ย
ดีมากอ่ะ
ถึงยัง <laughs> กุญแจเข้าไม่ได้
นี่แอน
ที่ท่วมเลย
อะไร
ที่ท่วมเลยเนี่ย
ไอ้บ้ามันใช่ไอ้นี่ใช่นะ
<laughs>
ไหนปลาวะเนี่ย
มึงพูดถ้ากู
โคตรเสียหายเลย
ไม่อยากเล่นเลยนะ
ผมคอเลยอ่ะพี่เอ
ร้องขี้ท่วม
เร็วเขาเข้าบ้านไม่ได้กุญแจอยู่กับแม่
เธอก็เดินไปสิตัวเปล่า